ายเพื่อสมาชิกทุกท่าน,นครับเราอยู่กันที่รามินทานะครับเป็นตะกอ้อสามสาวนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นจันเจ้าพี่บานแล้วก็จันโศนะครับฝั่งนู้นเป็นพี่เสือแว่นนะครับพี่ตีเตาปูนแล้วก็จอนนี่เตาปูนนะครับเป็นพี่บานแลกข้ามฟีกับจอนนี่ <Hey! S 1> เอาเปิดจันเจ้ายกขึ้นไปพี่บานปักเข้าให้ สามสี่นะครับจันเจ้าเสิร์ฟไปเอาจอนี่เปิดหัวพี่จียกขึ้นมาจอนี่เอาเรียบร้อยไอ้พวกกินชิ้นป่ะเหลืออยู่ไม่นึงชิ้นไอ้เอ, children, เอ hey ็มซื hey, hey, ้อเฮ้ยเฮ้ลูกชิ้นป่ะเหลืออยังไม่นึงโอเคให้เพียงคนพูด เอาเปิดเอาโยกเอาพยบาลว่าไงปักเข้าให้โอ้โหปักออกท้ายสนามแล้วครับไหไ่ไหไ่โอ้ไ่ เจ้าไปสูบใยญ่ไก่แน่สูบใยญ่ไก่แน่ของเจ้าสูบที่เหนือล่มนะเมาที่สูบเมาทูบยางนะตอนนี้เอาเปิดหัวเอายกขึ้นไปปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเปิดหัวเอาโยกขึ้นมาป้ากาให้เอาโดนเรียบร้อยนะครับหกสามนะครับ สามหกนะครับเอ้าโอ้ยด,ดีกว่าเกี่ยวได้วดูที่สองอีกเอาเปิดหัวจันเจ้ายกขึ้นไปจันเจ้า สายเจ้าลุงพนานะครับวันนี้ไอ้ทีมงานลาดพร้าวนะครับเจ้าภูมิกับเจ้าอ่อยเข้าวินนะครับพิชชนะนะครับเอาจอน,นี่เปิดตียกขึ้นไปเอาจอน,นี่สันแบกมาเอาโดนเปิดโยกอยู่ที่พิบานปักเข้าให้พี่แ่นเปิดหนึ่งพี่ตียกขึ้นมาจอน,นี่ปักเข้าให้เอาเรียบร้อยขึ้นหลังคาไปแล้วครับ

เฮ้ <laughs> ไอ้บมันลงนักก <m> ีฬามันบางนักกีฬาบับางกันลูกลงเอาเปิดเอายกปักเข้าให้เรียบร้อยยังอยงหนึ่งสองปักเข้าให้เอาเรียบร้อย กายป่าชาตินะครับมวมชาติสุขรัตนะนะครับ เอาเปิดเอาโยกขึ้นมาจอนี่เตะบ้าเอาตัวหัวจันเจ้าเอาจันเจ้ายกขึ้นมาโยกหังพี่บานเตะเอาตัวหัวพี่เว้นเอาพี่ตียกขึ้นมาจอนี่ปักเข้าให้โอ้ยปักใส่เด็กไปบ้าม เอาลครับเต็มหา่างกันเต็มเดียวนะครับเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอาโยกป้กเขาให้เรียบร้อย 6ค่านะครับเอโยกขึ้นไปอยู่ที่บา้านที่บ้านเตะาโอ้ยเต๋เข้าป่าเข้าดวงไปแล้วครับโอโยเต๋โดนปลายรองเท้าออกท้ายสนาม À, ừ. đây ừ à, rồi, đúng. Đúng rồi. Đúng rồi. Ừ không được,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  không ห้าเจ็ดนะครับเอาเปิดหัวเอาปิดแตกยังยกเข้ามาได้จอนนี่ซันแบกมาเอาจันเจ้าเปิดแตกเหมือนกัน

เอาเปืดหนึ่งเอาโยกเข้าไปอยู่ที่พิบานเตะเรียบร้อยไยยอนหมเ,เรียบร้อย เอ,อจาจอนนี้สันแบกมาเอาโดนเกี่ยวจานโตวยกไปพี่บานปักเข้าให้เรียบร้อยกระจายสมพงด้วยนะครับสมพงเขน่าโคตรนะครับ เอาเปิดหัวเอาโยกขึ้นมาอยู่นี่จอดนี่กันแบกมาโดนเกี่ยวอีกแล้วมีบานว่าไงปักเข้าให้โอ้ยปักออกนะครับ เตะเรียบร้อยไหมเรียบร้อยยกเข้าจุดนี้วิจาวิบันเตะนะครับ แต่หายแน่นอนนะครับมันมีหายอยู่สองอย่างนะครับหายลมในสนามกับหายออกหลังสนามหายครับลมหนาวมาแล้วครับลมหนาวเย็นๆมาแล้วครับรอเอาเปิดเดิงเอาโยกปกเขาให้อดอลเกียวอ้ยเสียดายนะครับ เอาเปิดเอายกเข้าไปเตะโอ้ยนะครับยกเข้าตัวเตะไม่ได้ตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับ Yeah. ô Chan Sou thuộc, khi thuộc thời gian. Aào mở đường, dốt. Bác hay. khi thuộc thời เอาเปิดหัวเอาโยกขึ้นมาจอนนี่ซันแบกเข้ามาอุ้ยดึกว่าจะโดนเกี่ยวนะครับ เอาเปิดเอาโยกปักเข้าให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย เอาครับอยู่ที่จอนี้ว่าไหมปากเข้าให้โดนเกียวถอยถอยถอยรบมรบมบวรบเอาแปะพี่กอนที่แว่นเปิดหนึ่งดียกขึ้นมาจอนนี้ป้าเข้าโดนเขาโอ้ยนะครับ ไอ้สัวโอ้ยจอยไิซูใหญ่ไกลว้ายนั่นเผ่าบ้างกับรบมันหน้าพี่พูดไ en ุยพ ja e ูดกันเอาเปิดเอายกปักเขาให้อ้อยเรียบร้อย ข้าเวเยวได้ปิดดเลยได้เด็นนึกกินยางเเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเอาโดนเขาโยกพีบาทว่า,างไงเขียวไปเรียบร้อยโอ้โหนะครับไล่มาแล้วครับเป็นเจ็ดแปดแล้วครับ เราถ่ายสำรานช่างไฟด้วยนะครับเราอยู่กันที่สนามรามมินดาอารีนานะครับ เจ็ดแปดนะครับเอาเจอไปเอาเปิดหัวเอาโยกจอหน,นี้วาไงสันแบงบมาน 7, 7, เอาเปิดหัวได้อยู่เอาโยกขึ้นไปใหม่บานเตะเรียบร้อยเจ็ดแปดเปิดเอาโยกขึ้นมาอยู่ที่จันนี่จันแบกมาโดนเกี่ยวเอาโยกอยู่ที่พิบานป้าเขาให้เรี่ยบ แปดแปดนะครับ <S 2> <S 2> เอาเปิด เอายกจะนนีป้าเข้าให้โอ้ยดีกว่าจะโดนเกี่ยวทลำชายจาเชียนจากเพชรบุรีด้วยนะครับชา,ายยอดชายยอดยืมรุ่งเรืองกิดด้วยนะครับที่เขามารับชมอยู่ตอนนี้นะครับ หลักไายบีเชียนจากเพชรบุรีด้วยนะครับทีมงานสองเกินนะครับแปดแปดนะครับเอ้าเจ้าเจ้าเสือไปพยาบุตรพย่าบุตรพี้าบุตรกินได้สองหันลาเชียนขอเวิร์เชียนเพชรบุรี เชียนนั่นเปิดหนึงเอาโยกเข้าไปอยู่ที่บ้านเตะเรียบร้อย แล้วก็เต็มเท่านะครับแปดแปดเอาโดนเกี่ยวเอาโยกปักเขาให้ ครับทางใจนะครับเมื่อสมาชิกทั้ง40กว่าท่านนะครับที่มาติดตามรับชมอยู่เราอยู่กันที่สนามรามินทาอารีนา98นะครับจันเจ้าเสิร์ไปจีบเบอร์หนึ่งเอาโยกขึ้นมาจนนี่ปเาเข้าให้โอ้ยโดนเกี่ยวโอ้โยขึ้นไปหากรรมาการ เอาเปิดนึงโยกขึ้นไปพี่บานเตะเรียบร้อยไหมเรียบร้อย5สามห้สา้สามหาห้าสมาห้าสห้าสา เก้าแปดนะครับหนีห่างมาเป็นสิบแปดแล้วนะครับอ่างปากน้ำนะครับเฮ้จเดี๋ยวจะมาเดียวเลย เพิมพัดนิดลงด้วยครับไปครับ11ตต่อแปด สิบเบีดแปดนะครับเอาเปิดเอาโยกร้อดนเกี่ยวเอายกปักเข้าให้เรียบร้อย อัทายรุดมีบอยด้วยนะครับเจ้าบอยนะครับบอยลามินทานะครับเอาละครับตอนนี้บากน้ําขึ้นแท่นแล้วครับล็อกลามินทาไว้ที่แแต้มนะครับสิ 12, 8สองแปกมไม่เกมเอาเปิดเอ,เอาโยกเอาโยกเกี่ยวเอาโยกเนง สองเอาโดนเกี่ยวอุ๊ยนี่เกี่ยวเสียนะครับ 9ก้านะครับปักเขาให้เรียบร้อย สิบสองเก้าเกมไม่เกมเอาเปิดเอาโยกโดนเกลียวเอาโยกเอาเป้าไม่เอาลูกที่สี่ลูกโลงนะครับฝั่งจัดเจ้าเห็นลูกโลงนะครับ บุกลงครับเอาเปิดเอายกขึ้นไปอยู่ที่บ้านเขียวใบเรียบร้อยสิบสอง <9. S 2> เก้ามไม่เกมอันเนื่งสองป้าเขาให้เรียบร้อยจบเกมนะครับปากสามเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อเก้าขอบคุณทั้ง50ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตายสองเจ้าทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับแอดมินไปเข้าห้องงงของน้ำแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับคู่ต่อไปนะครับเป็นเจ้าเตยซัมติงนะครับเจ้าเตยซัมติงเจ้าโนเจ้าตงโฮเตงนะครับน้องนินนิวนะครับเจอกับทีมงานลาดพร้าวนะครับตะก้อนักมวยนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ